สวัสดีครับวันนี้จะมา ร่วม ศึกษานะครับผมทำ ยำมะม่วงนะครับผม วันนี้ เมนูเจแบบไม่จำเจนะครับผม พอดีเพิ่งนึกออกใส่พริกผงนะครับ ใส่พริกผงใส่พริกผง ใส่พริกผงนะครับ เสร็จแล้วตามด้วยผงชูรสนะครับ หรือว่าเราจะใส่ผงซุปหรือว่ารสดีก็ได้นะครับผม เสร็จแล้วเราใส่น้ำตาลไปหน่อยนะครับผม ใส่เกลือนิดนึงนิดเดียว แล้วก็ซีอิ๊วขาวให้มันให้ความหอมนะครับผมให้ความหอมด้วยก็เค็มหน่อยๆนะครับผมอันนี้จะไม่ได้เค็มมากจะหอมๆ แล้วเราก็คนให้เข้ากันนะครับทีนี้ แล้วเราก็สับมะม่วงนะครับสับมะม่วงเปรี้ยว แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ แต่นำโชคเฮงบอก นอนได้แล้วหลกดึกแล้ว นะครับเราก็จะได้ประมาณนี้ ครับผม ได้ประมาณอย่างนี้นะครับ ถ้าเราชอบเผ็ดเราก็ใส่เผ็ดเราชอบไม่เผ็ดเราก็ใส่ลดปริมาณพริกเอานะครับผม นะครับ ยำมะม่วงเจ นะครับผม คลุกเคล้าให้เข้ากัน เสร็จแล้วก็ชิม น้ำลายแตก แซ่บแล้ว ขอไปกินก่อนนะครับ สวัสดีครับ